สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP หรือว่าคุณพิมพ์ SP นะคะ คนเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมานะคะรีวิวนะคะผ้าม่านนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เป็นราคาเหมาจ่ายบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ชมรีวิวคุณภาพของตัวผ้าม่านนะคะ ที่เป็นราคาเหมาจ่ายนะคะ ลูกค้าแถมฟรีผ้าโปร่งนะคะ ไม่บอกว่ากี่จุดแต่เราแถมแน่นนะคะ แล้วก็แถมผ้าโปร่งแบบหนานะคะ เป็นงานตาไก่นะคะ ลูกค้านะคะ หมู่บ้านไอลีฟทาวน์นะคะ เอ้ยหมู่บ้านไอลีฟนะคะตอ่า รังสิตนะคะคลองสี่นะคะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะให้ลูกค้านะคะ เป็นผ้าม่านนะคะดีมเอาเส้นด้ายดำนะคะ ที่คุณภาพนะคะ พิมพ์บอกเลยนะคะว่าดีนะคะ ดีเยี่ยมนะคะ แบบงานแบบพรีเมียมเลยนะคะ เป็นราคาเหมาจ่ายที่ลูกค้านะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะใส่ม่านพับม่านตาไก่จุดไหนนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เรานะคะจัดเซตให้ลูกค้านะคะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมาให้ชมรีวิวนะคะผ้าม่านในราคาเหมาจ่ายนะคะ ว่าเนื้อผ้าเขาดีขนาดไหนนะคะ จะมีสองสีนะคะ มีสีเทาเข้มกับสีเทาอ่อนนะคะ เราจะมาให้ชมนะคะ สีเทาอ่อนนะคะนี่ค่ะ นะคะ สีเทาอ่อนตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อพรีเมียมนะคะ เป็นเนื้อที่หนามากนะ ยู วี protection นะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีอ่อนสีเข้มนะคะ ลูกค้าต้องแยกประเภทผ้านะคะ ผ้า Dream Out กับผ้า Black Out แตกต่างกันนะคะ ผ้า Black Out ก็คือกัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนผ้า Dream Out เส้นด้ายดำนะคะ ก็ตามชื่อค่ะนะคะ Dream Out นะคะ ก็จะป้องกันนะคะแสงได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่มันเหมาะกับเมืองไทย เพราะเมืองไทยเป็นร้อนชื้น ถ้าเราไปใช้ black out บางครั้งมันก็หนักไปมืดไปนะคะ เราใช้ผ้า Dream Out ธรรมดาทั่วไปสามารถซักได้ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวนะคะ และจะให้ดูสีเข้มนะคะ นี่นะคะ นี่คือสีเข้มของเรานะคะ นี่สีเข้มนะคะ ของจริงนะคะ เป็นสีเทาเข้มๆเลยนะคะ นี่ลูกค้าเลือกนะคะ สีเทาเข้มกับสีเทาอ่อนนะคะ เราเอามาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าเหลือได้แค่หลังเดียวนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ เนื้อดีเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์นะคะจะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ เนื้อผ้านะคะของเขาจะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ค่ะ เนื้อเป็นเนื้อเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อที่แบบ เอ่อ matte นะคะ แล้วก็สวยเนื้อแบบเนียนๆนะคะ เป็นผ้าสองด้านนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็นเนื้อสามารถใช้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ สีนะคะนี่ค่ะ สีอันนี้เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ลูกค้าเลือกห้องนอนนะคะ สีเทาเข้มกับสีเทาอ่อน ห้องลูกสาวนะคะ ลูกค้าอยากได้มีความละมุนเบาๆ ส่วนห้องคุณแม่นะคะ โดนแดดจัดนะคะ ลูกค้าก็เลือกสีเข้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้เทียบดูนะคะว่าผ้าม่านที่เป็นราคาเหมาจ่ายอ่ะเราได้คุณภาพผ้าดีขนาดไหนนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ พิมพ์สามารถการันตีได้เลยนะคะว่า ราคาย่อมเยาดีมีคุณภาพนะคะ เพราะพิมพ์เป็นช่าง พิมพ์สามารถนะคะ แนะนำได้ผ้าถูกผ้าแพงจัดเซ็ตให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าได้ของดี ถ้าทำผ้าม่านกับร้านม่านสวย SP แน่นอนค่ะ การันตีนะคะ เย็บมา สิบห้า ปีนะคะ เราทำผ้าม่านมา สิบห้า ปี เราทำผ้าม่านมืออาชีพนะคะ สิบห้า ปีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะว่าคุณภาพเขาดีขนาดไหน ถ้าเราเทียบกับผ้าม่านที่แพงมากนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูสีแรกเลยนะคะ ที่เป็นสีเทาเนาะอ๋อพิมพ์ลืมไปพิมพ์มีสีฟ้าอยู่ม้วนหนึ่งนะคะ เป็นฟ้าพาสเทลอ่อนๆมาก เราเทียบกับแบรนด์นี้มาเลยค่ะ นี่เป็นฟ้านี้นะคะ จะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เรามีอยู่หนึ่งม้วนนะคะ สามารถใส่บ้านเดี่ยวได้เลยนะคะหนึ่งม้วนนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อ ยู วี นะคะสองด้านนะคะคล้ายกัน ยู วี ได้เป็นเส้นได้ดำดิมเอานะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับผ้าแบรนด์ทั่วๆแบรนด์แบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบพรีเมียมหน่อยนะ เนื้อดีกว่าอีกนะคะ พิมพ์กล้าการันตีเลยว่าเนื้อดีกว่าเดี๋ยวเราจะเทียบนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อของเขานะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ เนื้อค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็จะมี texture แล้วก็มี detail ในตัวนะคะ เนี่ยเนื้อจะหนามากนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบแบรนด์ดังของเขาเนาะนะคะ พิมพ์เทียบให้ลูกค้าดูนะคะว่าเขาสวยกว่าแล้วเนื้อหนากว่าเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะ เนื้อจะเป็นเนื้อ matte หนากว่าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ดังไม่ได้ต่างกันนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ สี ที่ขายดีสุดของเขานะคะ สีที่ขายดีสุดของเขาก็คือสีเทานะคะ เป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ นี่ดูเนื้อนะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นผ้าแบรนด์ดังนะคะ สีของเขานะคะจะเป็นอ่าสีเทาเข้มนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่า เราเทียบให้ลูกค้า เราไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนั้น แต่เราได้ของที่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเทียบให้ดูนะคะ ว่าเขาดีกว่าจริง ๆนะคะ พิมพ์เย็บมา สิบห้า ปีนะคะ แค่เข็มปักลงไปบนจักรปุ๊บพิมพ์รู้แล้วค่ะว่าผ้าตัวไหนดีหรือไม่ดีนะคะเนี่ยค่ะ สีอ่อนเข้มต่างกันแค่หนึ่งเบอร์นะคะ ดูเนื้อของเขานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อค่อนข้างแบบ ละเอียดกว่าอีกนะคะ เพื่อนๆดูเนี่ยลูกค้าดูนะคะ เนื้อละเอียดกว่าเนี่ย เนื้อนี้ละเอียดกว่าอีกนะ แต่ตัวนี้นะคะจะค่อนข้างทิ้งตัวแล้วก็เด้งๆนะคะเอ่อจะเย็บยากนะคะ แต่ว่าเย็บยากกว่าแต่ขึ้นงานแล้วก็จะสวยเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเย็บง่ายกว่านะคะ พิมพ์กล้าการันตีเลยนะคะ ว่าเย็บง่ายกว่าจริง แต่ผ้าตัวนี้เขาจะเป็นผ้าเด้งๆนะคะ ค่อนข้างทิ้งตัวนะคะ ดูเนื้อนะคะ เห็นไหมนี่ นะคะ อันนี้นะคะเป็นผ้าแบรนด์ดังนะ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าที่พิมพ์จัดเซตให้ลูกค้านะคะ ดูเทียบเนื้อกันชัดๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เนื้อแบบนี่นะคะ เนื้อแบบไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ พิมพ์นะคะจะมีสีฟ้านะคะ สีฟ้าคือตัวนี้นะคะ นี่พิมพ์มีสีฟ้าอยู่ตัวนี้อยู่หนึ่งม้วนนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามราคาโปรโมชั่นสีฟ้าพาสเทลนะคะ สวยงามเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมาเทียบเนื้อให้ดูนะเนี่ยนะคะ เนี่ยเนื้อเขาจะเนี่ยพิมพ์จัดเซตให้ลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อเขาไม่ต่างกันเลยนะคะ เนื้อเขาจะแบบเนียนเหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลยนะคะ แล้วก็สวยราคาประหยัดนะคะ พิมพ์จัดเซตให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พิมพ์ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ผ้าม่านสวยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ผ้าแพงนะคะ ถ้าผ้าแพงนะคะ ปัจจัยมีหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้ผ้าม่านออกมาสวยหนึ่งพื้นที่ได้นะคะสองนะคะ การตัดเย็บนะคะ ผ้าหลาละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเราตัดเย็บที่มีความปราณีตเรียบร้อยสวยงาม ก็สามารถทำให้มันเหมือนเป็นผ้าที่แพงได้ แต่สำหรับผ้าที่แพงนะคะ ถ้าตัดเย็บ ไม่ไม่ปานีตนะคะ พื้นที่ไม่ได้นะขึ้นลงขึ้นสุดลงสุด หรือว่ารูปแบบของตัวผ้าม่านไม่ได้ มันก็ไม่ได้สวยนะคะ ทุกอย่างนะมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่จะทำให้ผ้าม่านเราสวยขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากได้นะคะความเป็น พรีเมียมนะคะ แต่ราคาถูกนะคะ เช็คอินร้านม่านสวย SP ไม่มีผิดหวังค่ะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP รังสิตลำลูกกาคลองสี่นะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนพระองค์เจ้าสายหรือสวายประชาราษฎร์นะคะรังสิตลำลูกกาคลองสี่นะคะ ร้านนะคะไม่มีเซลล์นะคะ ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ไม่มีไม่มีเซลล์ไม่มีตัวแทนจำหน่าย ไม่มีอะไรทั้งนั้น คุณพิมพ์ขายเองเย็บเองนะคะ สรุปราคาเองนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้าเข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจร้านม่านสวย SP ผ้าม่านสั่งตัด เอส แอนด์ ที นะคะ ถ้าอยากตัดเย็บเองนะคะ ช่อง YouTube ร้านม่านสวย SP นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอารีวิวสวยๆมาให้ชมนะคะว่าราคาแบบย่อมเยาและสวยเกรดพรีเมียม สวยกว่าผ้าแพงๆอ่ะเขาทำกันแบบไหนอย่างไรเพราะอะไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องต้องใช้ผ้าที่แพงก็สวยได้ราคาประหยัดนะคะ คุณภาพของตัวผ้านะคะ ไม่มีผ้าแบบที่อมฝุ่นแบบที่เขาบอกว่าอมฝุ่นกันฝุ่นอะไรแบบพิมพ์ว่ามันไม่มีมันผ้าทุกตัวมันอมฝุ่นหมดนะคะ แต่มันจะมากน้อยแค่นั้นเองนะคะผ้าม่านต้องซักนะคะ โดนน้ำถึงจะถึงโดนน้ำถึงเขาถึงจะสะอาดนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเราเอาผ้าม่านไปแขวนไว้นะคะสามปีสี่ปีเราไม่ซักเลย ไม่โดนน้ำเลย ไม่ได้การเกิดการซักล้างยังไงมันก็ไม่ได้มียังไงมันก็ไม่ได้สะอาดขึ้นนะคะ ต้องซักด้วยน้ำนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ ลูกค้าคุณพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ เดี๋ยวจะเจอเทศกาลซักผ้าม่านนะคะ เรารับซักผ้าม่านเฉพาะลูกค้าที่สั่งตัดจากทางร้านเท่านั้นนะคะ บริการหลังการขายเรามีให้เฉพาะลูกค้าที่ทำจากทางร้านเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นบริการหลังการขายจากร้านของเรานะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ร้านม่านสวย SP สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย